สวัสดีครับพี่น้องครับ เพจพิธีกรพงษ์ลำเพลินพิธีกรหมอลำใจเกินร้อยครับ ค่ำคืนนี้เราอยู่ที่บ้านต้นนะครับ หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงที่บ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น นะครับชมฟรีซอดแจ้งนะครับเป็นงานประจำปีนะครับรำลึกหา พระอาจารย์อาจ นะครับ เป็นงานประจำปีพี่น้องครับสอง เอ่อสองปีแล้วที่ได้มาทำการแสดงนะครับณสถานที่ตรงนี้นะครับพี่น้องนะฮะนาเวทีนะครับกลับมาปูสาดปูเสือตั้งแต่หัวค่ำเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับพี่น้องต้องมาแล้วนะครับ ซอแอนมาบอยพง ไม่มาครับผมมือนี้บ่มีซอแอนครับ มีแต่หัวหน้าบอยศิริชัยครับพี่น้องครับเอาพี่น้องครับเข้ามาแล้วกดแชร์ครับผมเปิดประชาสัมพันธ์กดแชร์ซอยพิธีกรแน่นะครับ กดแชร์ซอยพิธีกรแน่บอกว่าคืนนี้นะครับหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดง นะครับบ้านต้นนะครับ ห่างจากบ้านพงลำเพิ่นบ่ไกลประมาณ สามสี่โล นะครับซ้อมเหรียญบ้านเจ้าของ เมื่อนี้ซ้อมเหรียญบ้านเจ้าของอีกแล้วพี่น้องครับพี่น้องกดแชร์ครับ เพจพิธีกรตอนนี้กำลังไล่พี่น้องเบิ้งครับสวัสดีลูกพงสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับอันนี้คือบรรยากาศสดๆหนาฮานหนาเวทีผมไทยพี่น้องเบิ้งครับเป็นงานอันยิ่งใหญ่เป็นงานระดับระดับอำเภอระดับจังหวัด จัดได้ใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม ซ้อมีงานอยู่อุดรครับผมมืออื่นใจเกินร้อยกับไปอุดรครับผม วันนี้ไม่มีซ้อนะครับมีตั้งแต่บอสครับผม มือนี้ซ้ออยู่อุดรนะครับ เราพร้อมแล้วนะครับทุกระบบเช็คระบบพร้อมเรียบร้อยนะครับอาจารย์นักดนตรีระบบจอระบบไฟทุกระบบพร้อมแล้วนะครับ เพราะว่ามื้อคืนนี้เขาเลิกเที่ยงคืนอยู่อำนาจ เขาก็ใส่เวลาเดินทางมาหอดนี่ตั้งแต่มื้อเช้านี่นะครับ มื้อคืนนี่มอบความสุขให้อำนาจนะครับอ่าเป็นงานกาชาดมื้ออื่นก็ไปงานงานกาชาดอ่าเป็นงานทุ่งศรีเมืองนะครับเป็นมื้ออื่นเล่นงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี นะครับมื้อนี้อยู่บ้านพานบ้านต้น นะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วกดแชร์ครับ บรรยากาศสดๆหน้าเวทีตอนนี้เลยนะครับ สวัสดีทักทายนะครับงาผาแดงขอบคุณครับผมขอบคุณพี่น้องเบิร์ดทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องครับวันนี้นะครับยายโต้งมาแล้วนะครับ ยายโต้งมาทำการแสดงได้แล้วนะครับแต่ว่าอาการก็ยังยังปวดยังเจ็บอยู่ก็ยังได้กินยาอยู่ นะครับ ก็ยังได้กินยาอยู่กันเบิ้งแง่งกันไปแล้วพี่น้องครับดูแลกันไปดูแลเบิ้งแง่งกันไปนะครับแล้วก็ขอบคุณบ้าน เอ บี นะครับ เอ บี ขอนแก่นนะครับมือนี้ทักมาหาพงลำเพิ่นบอกว่าจะให้มาไล่โต้งสิให้ให้กำลังใจโต้งนะครับเป็นการเยียวยาเป็นการเยี่ยมนะครับเยี่ยมอาการไข้ของ อ่าของโต้งเนาะ นะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้กำลังใจ กับ ยายโต้งนะครับพี่น้องบ้าน เอ บี ขอนแก่นนะครับ